สวัสดีครับ ก็มาพบกับผม คนเล่าไพร วันนี้ก็มาเข้าป่ากับผมอีกตามเคย โดยมีชื่อตอนชื่อว่า ปางย่างผีตอนที่ 1 ณ สมัยนั้นมีการสัมปทานป่าไม้หลายๆที่ในบริเวณริมน้ำน่านใต้ มักจะมีนายทุนเข้ามาหาว่าจ้างคนไปเป็นคนงาน นายเลิศซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานทำไม้ถูกนายเรียกตัวเข้าไปหา นี่เลิศ พอดีมีงานให้ทำ นายเลิศตอบกลับไป ครับนาย ฉันต้องการให้นายไปหาพรานนำทาง จะให้ไปสำรวจป่าตรงอีกฝั่ง ที่เรายังไม่ได้เข้าไปดู ให้ไปดูซิว่ามีต้นไม้งามๆเยอะไหม เลิศจึงตอบรับคำ และได้พาลูกน้องไปด้วย 3-4 คน จัดเตรียมเสบียงอาหาร ปืน มีด และของจำเป็น เตรียมเดินทาง เลิศคิดไว้แล้วว่าพรานที่รู้จักป่าแถบนี้ดีที่สุดคือพรานคำปอง ซึ่งเลี้ยงควายอยู่ริมน้ำน่านใต้ เลิศกับลุงน้อยพากันขับรถนิสสันบิ๊กเอ็มไปหาพรานคำปอง พอไปถึงจึงเดินไปริมรั้วบ้านแล้วตะโกนถาม พี่คำปอง พี่คำปอง พรานคำปองแปลกใจ ใครมาตะโกนเรียกกูวะ จึงเดินออกมาดูก็เห็นนายเลิศ พรานคำปองจึงเอ่ยขึ้น เอ้าคุณเลิศ ไปไงมาไงถึงมาถึงที่นี่ได้ พรานคำปองจึงเชิญนายเลิศเข้าบ้าน คุณเลิศ ผมว่าเราเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่า เลิศกับลูกน้องอีก4 คน จึงเดินเข้าไปในบ้านพรานคำปอง พรานคำปองจึงเอ่ยถามขึ้น มีอะไรเหรอครับคุณเลิศ นายเลิศ ผมมีเรื่องอยากให้พี่คำปองช่วยหน่อย ย้อนไปก่อนหน้านั้น ว่าพรานคำปองกับนายเลิศรู้จักกันได้อย่างไร ก่อนนั้นเลิศเป็นนักท่องป่า 25 ปี มักจะท่องป่าไปทั่วกินลมชมวิว จนได้มาเจอกับพรานคำปองอายุ 32 ปี ซึ่งเลี้ยงควายอยู่ริมน้ำน่านใต้ ตอนนั้นควายของพรานคำปองตั้งท้องใกล้คลอดลูก หมาป่า หมาใน ก็ชอบมาย่องย่องมองมองเป็นฝูง รอกินลูกควาย เลิศจึงอยากผูกมิตรกับพรานคำปอง เลยขออาสานอนเฝ้าควาย กับปืนลูกซองเดี่ยวใบคานคู่ใจ ที่แทบจะไม่ค่อยได้ยิงอะไรเท่าไหร่ พรานคำปองเห็นว่ามีคนมานอนเฝ้าควายให้ เลยตกลง เพราะพรานคำปองไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว พอถึงกลางคืน หมาป่าก็เข้ามาหอนใกล้ๆ แต่ไม่เข้ามาใกล้ควาย ผ่านไปจนเช้า เลิศไม่ได้นอนทั้งคืน พรานคำปองตื่นมานึ่งข้าว ทำกับข้าว เมนูนั้นก็คือ แกงกระรอกแห้งใส่ผักโขม ทำกับข้าวเสร็จ จึงลงไปเรียกนายเลิศ ซึ่งไม่ได้นอนแทบทั้งคืนมากินข้าวด้วยกัน พรานคำปองนั้นแกอยู่ตัวคนเดียว เคยมีภรรยา แต่เสียภรรยาไปเพราะไข้ป่า อยู่ในป่าหายารักษายาก ไปหาหมอก็ไม่ทัน เงินก็มีน้อย ภรรยาของแกจึงเสียไป พรานคำปองจึงเลี้ยงควายที่ได้จากมรดกเพียงคนเดียว และคิดจะไม่มีใครอีก หลังจากที่เลิศกับพรานคำปองรู้จักกันครั้งนั้น จึงเริ่มสนิทสนมกัน ด้วยเลิศที่มีนิสัยใจใหญ่ ผ่านมาแถวนี้ทีไร ก็ต้องหาของฝาก ของแห้ง มาฝากพรานคำปอง จนทั้งสองเป็นเหมือนญาติกันก็ว่าได้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้าเรื่องกันแล้วครับ เลิศเอ่ยขึ้น ผมมีเรื่องอยากให้พี่คำปองช่วยผมหน่อย คือว่าผมต้องการให้พี่นำทางผมเข้าป่า ฝั่งที่พี่อยู่ นี้จะได้ไหม พอดีนายเขาสั่งให้ไปสำรวจ แต่ผมไม่รู้จักทาง พรานคำปองจึงตอบกลับไป พี่ก็ไม่ได้เข้าดงป่าใหญ่มานานละ เพราะมัวแต่เลี้ยงควาย พี่คงไม่ได้ไป เพราะไม่มีใครดูควายให้พี่ ก็ขอจบตอนที่1ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามฟัง กันตอนที่2ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ